สิ่งที่สำคัญนะครับในการ ที่ Honda CR-V G2 นั้นเป็นรถที่ยังน่าใช้อยู่ อีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือความปลอดภัยที่ทำให้เรานั้นมีความปลอดภัยมีความมั่นใจในการใช้รถใช้ถนนมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะระบบความปลอดภัยที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับสำหรับทุกคันนั่นก็คือโครงสร้างของตัวถังสำหรับโครงสร้างของตัวถังของ Honda CR-V รุ่นนี้จะเป็นโครงสร้างมาตรฐานที่ Honda นั้นใช้ในการทดสอบนั่นก็คือ G-Con หรือว่า G-Force Control Technology เป็นโครงสร้างที่ Honda นั้นผ่านผ่านการตรวจสอบผ่านการทดสอบมาตรฐานว่าถ้าหากว่าชนแล้ว มันจะมี ผลกระทบต่อผู้โดยสารหรือผู้ขับขี่อย่างไร นั่นก็คือมันผ่านมาตรฐาน G-Con G-Force Control Technology ของ Honda ถือว่ามาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานระดับ โลกของ Honda เลยนะครับ ผ่าน มาตรฐานแล้วนอกจากนั้นนะครับ ด้านข้างก็จะมีเหล็ก เสริมนะครับคานเหล็กเสริมตรงประตูนะครับจะมีคานเหล็กเสริมอยู่ข้างในอยู่ มันก็คือป้องกันการกระแทกนั่นแหละนะครับ เวลาที่รถชนนะครับหนักๆมันก็จะมีการกระจาย นะครับกระจายแรงจากการชนทำให้ ผู้โดยสารหรือผู้ขับขี่นั้นมีความปลอดภัยมากขึ้น อันนี้ก็ถือว่ามันมีอยู่ใน Honda CR-V G2 คันนี้นะครับ เบรก เอ บี เอส อย่างที่ผมบอกนะครับ ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้า เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติ นั่นก็คือระบบความปลอดภัยของ Honda คันนี้ ในขณะเดียวกันนะครับ Honda CR-V สิ่งที่ผมจะ พลาดไม่ได้จริงๆที่จะบอกท่านนั่นก็คือ ท่านรู้ไหมครับว่าในประเทศญี่ปุ่นนั้น รถคันนี้รถรุ่นนี้ เคยได้รับรางวัลยอดเยี่ยมครับ รางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในช่วงปี สองพันสอง และปี สองพันสาม นะครับ เป็น รถ เอส ยู วี ขนาดเล็กนะครับ รถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปีในประเทศญี่ปุ่น ถือว่ามันไม่ธรรมดานะครับ ดีกรีของมันเนี่ย มันคือรถที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม มันมีใบเซอร์นะครับ พูดง่ายๆครับ นี่แหละครับ คือ Honda CR-V G2 ยังไงก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรานั้น ชื่นชอบหลงไหล